สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขออนุญาต ดวงวิญญาณของพระอาจารย์
เขาบอกขี้เหล็กไหลนะพี่น้อง
พระ อินนะครับ
เป็นอย่างนี้เอง
พระอาจารย์ท่านที่นำเราเข้ามา ดู
ผมว่านี่เลย
ร่องรอยของ เหล็กไหลที่พระอาจารย์ท่านบอกไว้ตาม นี้นะครับ คลิปนี้ขอรำลึกของ ขอรำลึกถึงท่านนะครับขอรำลึกถึง ดวงวิญญาณของท่านขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผม ท่านผู้ชมท่านผู้ ฟังที่เคารพนะครับ ท่านเชื่อไหมว่าอาจจะเป็นเพราะ อิทธิฤทธิ์หรือว่าอาถรรพ์ของเหล็กไหล ตรงนี้หรือเปล่า ที่ ไปถ่ายทำ กลับมาแล้ว เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันกับพระอาจารย์นะครับ
ขี้เหล็กไหลนะพี่น้อง
เพราะตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นพระอาจารย์ได้ออกไปบิณฑบาตตามปกติ แล้วท่านก็โดนรถชนนะครับ มรณภาพ คาที่เลยนะครับผม พระอาจารย์เสียชีวิต คาที่เลยครับ ทำความโศกเศร้าให้กับกับผม แทรคเตอร์น้อยสายลุยเป็นอย่างมากเลยครับผม ผมคิดว่าเป็นเพราะอาถรรพ์
เขาบอกรอยมันมังกรมันไปกินน้ำผึ้งเหมือนกัน
เหล็กไหลนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็น
โอ้นี่คล้ายๆว่า ท่านลงมากินน้ำผึ้งใช่ไหม
เพราะชะตาชีวิตของท่านมาแค่นั้นเนาะ
อันนี้เขาเรียกขี้เหล็กไหลใช่ไหม
แล้วแต่พิจารณาครับผมแล้วแต่จะพิจารณา
ไหลมาจากข้างบนนั่นนะมั้ง
ไม่รู้มัน
ขอให้พิจารณาโปรด
ตามผนังถ้ำ
นู่นมาจากนู่น
โอ
ใช้พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม
้
กับผมเองแทรคเตอร์น้อยสายลุยก็ ไม่อาจจะ การันตีได้ว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ของเหล็กไหลหรือเปล่า ท่านถึงได้มรณภาพ กระทันหันขนาดนั้น ทั้งๆที่ท่านอายุก็ยังโอ้ยัง ยังน้อยนะครับผม อนาคตยังอีกไกล ขอไว้อาลัยพระอาจารย์อินณที่นี้ด้วยครับ